รับซื้อรถให้ราคาสูงที่สุดนะครับ รับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ รถเข้าใหม่แทบทุกวันนะครับผม ให้ราคาสูงจริงนะฮะ อย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับ รับรองจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะยิ่งสวยเรายิ่งให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้น ไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้น และมีทีมงานไปรับรถถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าคุณจะอยู่3จังหวัดชายแดนใต้หรือจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เราไปรับซื้อถึงหน้าบ้านโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นเลยนะครับผมไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ add ไลน์ @w635 หรือสแกน QR code มาได้เลย @w635 นะครับผม โอเคครับผม ไปชมรถที่น่าสนใจกันดีกว่านะฮะ วันนี้นะฮะมาเริ่มต้นกันด้วย Honda Lead นะครับผมตัวนี้เป็น Lead 4 วาล์วนะที่ทุกคนตามหากันนะครับผมนี่อันนี้สภาพเรียกว่าเดิมๆทั้งคันเลยดีกว่านะครับผมจะมีตัวนี้นะครับผม side stand นะครับที่ใส่ตัวตีนเป็ดเพิ่มมาให้ของ Shark Power นะฮะนี่ถ้าจะไม่ผิดของ Shark Power นะครับตัวนี้ดีมากๆมันจะทำให้เวลาคุณไปจอดแล้วแบบสมมติทางที่มันไม่ใช่ทางเรียบอะมันเป็นทางแบบทางหินทางดินอะมันจะมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับผมตัว4วาล์วกับ2วาล์วต่างกันยังไงอันดับแรกเลยสังเกตง่ายๆเลยนะครับผมคือแคร้งครับเขาจะเป็นรูปตัว V แบบนี้นะครับผมแล้วก็เป็น ESP Plus นะครับซึ่งตัว2วาล์วเนี่ยบล็อกข้างเครื่องเนี่ยมันจะเหมือนตัวคลิก125หรือ PCX ตัวเก่า150นะครับผม เขาบล็อกเครื่องเดียวกันแต่ตัวนี้เป็นบล็อกเครื่องใหม่เป็นตัว4วาล์วเรียบร้อยส่วนข้างใต้นะครับผมนี่ฮะตัว2วาล์วมันจะโค้งมาแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่มีตัวแผ่นกันกระแทกตรงนี้ด้วยนะครับตัว4วาล์วเท่านั้นถึงจะมีตัวแผ่นกันกระแทกนะฮะ แล้วก็ อีกจุดหนึ่งนะครับผมอันนี้จุดที่สังเกตง่ายสุดแต่ก็เปลี่ยนง่ายเช่นเดียวกันนะครับคือตัว2วาล์วเนี่ยตรงนี้มันจะไม่มีขอบสแตนเลสแบบนี้นะครับผมไม่มีขอบโครเมียมแบบนี้นะฮะมันจะเป็นผืนเดียวกันเลยสีน้ำเงินหรือสีแดงหรือสีขาวหรือสีดำนะครับผมแต่ตัว4วาล์วเนี่ยมันจะมีคิ้วตรงนี้ดูหล่อมากยิ่งขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้สิ่งที่เขาทำไปเพิ่มเติมคือ ตัว2วาล์วเนี่ยมันจะมีรูอยู่แล้วนะครับแต่ตัว4วาล์วไม่มีต้องเจาะเพิ่มเองแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มีสัมภาระเราสามารถหาลูกยางมาอุดไว้ก็ได้แต่จริงๆไม่ต้องอุดก็ได้มันไม่ได้เป็นสนิมนะครับแต่สำหรับคนที่จะใส่กล่องกีวีใส่กล่องสัมภาระข้างหลังออกทริปอะไรพวกนี้คุณสามารถใช้จุดนี้ในการยึดได้เลยนะครับข้อดีของ Honda Lead นะฮะนอกจากมันเป็นบล็อกเครื่องใหม่แล้วมันประหยัดน้ำมันแล้วเนี่ยบางคนได้ถึง50โลลิตรเลยนะคุณผู้ชมประหยัดมากๆนะฮะเขาเอามาแข่งกับ Grand Filano นะครับผมพ่อบ้านแม่บ้านชอบมากๆเพราะอัตราเร่งดีนะครับแล้วคุณดูดินี่คือ U-box ของเขาครับใส่หมวกกันน็อกเต็มใบหนึ่งใบแล้วยังเผลอๆใส่ครึ่งใบได้อีกใบหนึ่งด้วยนะครับ service นะฮะ1,000 โลนะครับผมเนี่ย5,000 6,000 โล 9,000 โล 3,000 โลนะครับ11,000 โล service มาพร้อม book คู่มือ service มีครบนะครับแต่มีจุดพิจารณาคือรอเล่มนิดนึงนะครับผมเพิ่งปิดเล่มไปให้เรียบร้อยเลยแต่รอไม่นานนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะมาดูกันดีกว่าว่าคันนี้ใหม่เท่าไหร่อันนี้เขาติดฟิล์มสี smoke นะไม่ชอบลอกออกได้เลยนะครับแต่ผมว่ามันกันรอยได้ดีนะแล้วก็ทำให้จอเนี่ยไม่ได้ยากขึ้นเพราะจอ LCD พวกนี้มันแพ้แสงนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะ 14,158 กิโลเท่านั้นนะครับ ถือว่าวิ่งมันน้อยนะฮะ ราคาดีแน่นอนนะครับคันนี้นะ นี่โดยหลักโดยรวมนะครับ ก็มีของแต่งมาเล็กๆน้อยๆนะยางหน้าหลังยังพร้อมใช้งาน ตัวชุดสีนะครับ ที่เงาก็ยังเงาที่เข้มด้านก็ยังเข้มด้านอยู่อย่างนั้นนะครับผมพร้อมใช้งานเป็นยาง tubeless เรียบร้อยแล้วด้วยนะยางหน้าหลังนะครับก็ไม่ต้องใช้ยางในจนตะปูตำอะไรพวกนี้นะฮะเรายังสามารถขับไปต่อได้นั่นเองนะครับ อันนี้คือข้อดีของเขานะท่อเสียเดิมๆนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ อันนี้คือเดิมๆจริงๆ ตัวพักเท้าอะไรพวกนี้มีเซาะร่องและมีทำลายกันลื่นมาให้แล้ว สวยงามมากๆกว่าตัวก่อนๆนะครับ พวกสกูปปี้พวกอะไรพวกนี้เนี่ยเซาะร่องจะไม่ได้สวยแบบนี้ และตัวนี้ร่องแบบนี้นะครับล้างทำความสะอาดง่ายมาก ไม่ต้องเป็นแบบซี่ๆเคยเห็นไหมฮะรุ่นเก่าๆที่ต้องเอาไม้จิ้มฟันเนี่ยมาเขี่ยหินทีละจุดทีละจุดตัวนี้ไม่ต้องทำแบบนั้นแล้วนะครับ แล้วก็นี่ฮะสามารถแขวนแกงตรงนี้ได้นะครับ และเติมน้ำมันตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวกุญแจเป็นตัว keyless นะครับ ด้านซ้ายมีกล่องเก็บของนะฮะที่นี่ฮะใส่โอ้นี่เขาทำรีโมทมาให้ 2 ชุดเลยนะคุณผู้ชมครับ ใช้ได้ 2 ชุดเลยหรือเปล่านะครับผมต้องลอง test อันนี้กดได้นะครับ นี่ นะครับผมต้องลองดูนะฮะก็อันนี้เขาใส่มาให้เลยนะครับ ไปลองเล่นกันดูปกติแล้วเนี่ยตอนออกมือหนึ่งนะเขาจะให้มาชุดเดียวเท่านั้น แต่ตัวนี้มี 2 ชุดคุณลองเล่นดูถ้าไม่ได้อาจจะต้องไปจูนอะไรเพิ่มมานั้นก็ค่อยไปทำกันเพิ่มเติมแล้วกันนะครับผมอ่ะตัวนี้ปี 2022 ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะฮะเราเช็คเครื่องกันก่อนดีกว่า จับถ้อยเสียให้ดูครับนี่ครับ เครื่องเย็นๆนะครับผมมา อ๋อ ตึ๊บตึ๊บนี่นะฮะเมื่อกี้นี้นะครับผม ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับผมน่าจะไปกดล็อกนะครับโอเคนะครับมาสตาร์ทกันดีกว่ากำซ้ายสตาร์ทขวา ปึ้ม นี่ทีเดียวเลยนะครับผมไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยเลยนะฮะโอเคเลี้ยวซ้าย ติดนะครับเลี้ยวขวาติดนะครับไฟสูงไฟต่ำติดครบนะครับ Idling Stop นี่เปิดปิดได้เห็นไหมครับมาดูควันขาวกันมีไหม โอ้โหนี่บิดเป็นมานะ รถขยื่นเลยเห็นไหมฮะ รถขยื่นเลยนะฮะ โอ้แรงดีมากๆนะครับไฟท้ายไฟเบรกนะครับผมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดครบหมดนะครับรถสวยนะฮะระดับ 90% up เลยนะครับผม Daytime Running Light ติดครบหมดนะครับผมไฟสูงไฟต่ำครบพร้อมนะครับไฟเลี้ยวซ้ายติดครบรถไม่มีล้มไม่มีชนนะฮะเหมือนว่าล้มแปะก็ไม่มีด้วยซ้ำนะครับสภาพใหม่มากๆนะโอเคขออนุญาตดับเครื่องนะครับมาคุยกันเรื่องราคากันเลยนะฮะตัวนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดราคาเบาๆนะครับ 49,900 บาทเท่านั้นพอ 49,900 บาทรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรนะครับก็ส่งได้ทั้งนั้นเลยนะครับค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนนะครับอยุธยาปทุมธานีฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นะฮะส่วนต่างจังหวัดโคราชชลบุรี ผมคิดค่าจัดส่งอยู่แค่ 500 บาท ส่งตรงถึงหัวกระไดหน้าบ้านท่านไม่ต้องไปรับตามจุดนู้นจุดนี้นะ คุณนั่งกระดิกเท้ารออยู่ที่บ้านเลย เดี๋ยวเราไปส่งให้นะครับส่วนต่างจังหวัดนะครับเช่นเดียวกันนะฮะเชียงใหม่ภูเก็ตเชียงรายเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดไปส่งให้ถึงหน้าบ้านได้ค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับอยู่จังหวัดอะไรโทรมาคุยกัน อันนี้เรื่องแรกเรื่องการจัดส่งเรื่องที่2นะครับผมเรา service ตรวจเช็คให้ 20 จุด ระบบไฟ ระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่นะครับตรวจเช็คให้เท่านั้นไม่พอนะฮะเราถ่ายน้ำมันเครื่องไปให้ด้วยฟรีน้ำมันเฟืองท้ายฟรีคุณเอาไปพร้อมใช้งานได้เลยทันทีนะครับและบริการที่ 3 รับประกันตัวเครื่องยนต์เองอีก 1 เดือนแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามา service ได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับผม3บริการนี้ให้ไปราคาแค่ 49,900 บาทนะครับลีดตัว 4 วาล์วปี 2022 แล้วสีนี้นะฮะ 49,900 ช้าไม่ได้เลยสภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะครับผมช้าอดแน่นอน ตอนนี้หารถสวยๆ ใช้งานยากมากๆนะครับตัวนี้ประหยัดน้ำมันได้ถึง 50 โลลิตรเนี่ยรองรับ E20 ด้วย 91 95 ก็ใช้งานได้ด้วยน้ำมันเนี่ยใช้ได้กว้างขวางมากๆ แถมแขวนแกงได้สะดวกสบายที่วางเท้าก็กว้างชัดเจน และใต้เบาะเนี่ยชนะเลิศไปเลยนะครับผมนี่เรียกว่าใส่ของได้แบบจุใจกันไปเลยทีเดียวนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวไปชม Honda Click 150 กันต่อดีกว่านะครับใครที่สนใจนะฮะ add ไลน์ @w635 สแกน QR Code มาก็ได้นะครับผมใครอยากจะขายรถก็ทักไลน์มาได้เลยเราให้ราคาสูงที่สุดรับรถถึงที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับและที่สำคัญเลยนะฮะโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นนะครับผมนี่พอใจโอนเลยนะครับไม่ต้องรออนุมัติใดๆนะไปชมกันมาต่อกันที่คลิก150นะครับผมตัวนี้เนี่ยรถบ้านมือเดียวนะวิ่งมาแค่หมื่นต้นๆเท่านั้นเองด้วยนะครับและมีสิ่งที่เราทำไปให้นะฮะนี่ครับยางหน้าหลังเราเปลี่ยนของใหม่มือหนึ่งให้นะครับเป็นยาง tubeless เรียบร้อยเลยนะครับผมโอ้นี่เขามีใส่พวกน็อตไทเทด้วยนะสวยงามน่าดูเลยนะฮะโช้คหลังเขาใส่ของ YSS ตัว G Sport นะครับผมตัวนี้หลายพันนะครับยางหลังผมเปลี่ยนของใหม่มือหนึ่งให้นะฮะทำไมถึงเปลี่ยนรถวิ่งมา 12,000นะครับต้องบอกว่าอย่างนี้ จอด เรียกว่าสายจอดเลยคันนี้จอดจนกระทั่งตรงนี้เป็นริ้วครับผมนะผมก็เลยว่าจริงๆดอกมันเหลือเยอะหรอกแต่ว่าเปลี่ยนดีกว่านะครับเพื่อความสบายใจนะลูกค้าจะได้เอาไปใช้งานกันแบบสบายๆแล้วดูนี่ฮะดูใต้ท้องครับให้ดูเลยฮะคุณเห็น mark เดิมไหมเนี่ยสีฟ้าสีเหลืองยังมีอยู่หมดเลยนะครับใสสะอาดมากๆนะครับคันนี้นะใสไปกระทั่งแข้งเลยนะครับผมนี่ตัวนี้มีกันขโมยด้วยนะนี่เจ๋งเลยนะครับส่วนเบาะนะครับถ้าจำไม่ผิดคือหน่อยวัดด่านตัวนี้หลายตังเป็นพันนะครับผมน่าจะ 2,500 ได้นะฮะสิ่งที่เราสวิตไปให้อีกนะครับตอนแรกเขาใส่เป็นกระจกปลายแฮนด์มาผมใส่อันนี้ใส่ตู้ใบแฮนด์แล้วก็ใส่ปลอกแฮนด์ใหม่ไปให้นะครับแล้วก็กระจกนะครับใส่แบบซีรีส์แบบของเดิมมาให้นะฮะจะได้ใช้งานกันแบบว่าถนัดกันมากยิ่งขึ้นเพราะส่วนใหญ่จะถนัดกระจกเดิมกันนะฮะวิสัยทัศน์มันดีกว่านะครับผมอ่ะมาให้ดูโดยหลักโดยรวมนะครับคันนี้เนี่ยประมาณ 85-90% นะครับแต่ว่าถามว่ามีรอยไหมก็มีบ้างนะครับรอยจากการจอดหรือว่ารอยจากการใช้งานนะมีบ้างนะครับผมแต่ว่าถามว่าเยอะไหมมันก็เป็นรอยแบบที่เห็นได้ชัดอะนะว่ามันเป็นรอยใช้งานเนี่ยอันนี้เผื่อๆเอากาหน้าขัดออกด้วยนะ เนี่ยอย่างเงี้ยกันหน้าเผลอๆคัดออกด้วยนะครับไปลองดูนะเอ้ยอันนี้ก็น่าจะออกอ๋ออันนี้เข้าเนื้อหน่อยหนึ่งนะครับผมแม่เป็นรอยจากการจอดทั้งนั้นเลยเพราะว่าคันนี้เนี่ยเขาจอดอยู่ที่หอพักนะครับพอมันมีคันอื่นๆร่วมจอดด้วยเนี่ยก็เป็นธรรมดานะที่ตามแก้มอะไรจะโดนได้บ้างฝั่งนี้ไม่ค่อยโดนแฮะฝั่งนี้ไม่โดนนะครับฝั่งนี้สวยนะอาจจะมีตรงนี้นิดๆหน่อยๆนะครับอันนี้ไปจับหลังนะก็หลักๆประมาณนี้มาดู book service เวลาสตาร์ทรถคันนี้เนี่ยต้องกดตรงนี้ก่อนนะมันจะไม่เหมือน Lead หรือว่า PCX ตัวอื่นนะครับผมคลิก150ตัวนี้เป็นอะไรที่แบบ ไม่เหมือนชาวบ้านนะแต่ว่ามันก็สะดวกดีนะครับเอานิ้วกดไปที่ตรงนั้นได้เลย นี่นะครับผม book service มีคู่มือมีนะครับผมรถบ้านมือเดียวด้วยนี่1,000 โลเข้ามาแล้วนะครับผม 4,000 โลเข้าแล้ว 6,000 โลเข้าแล้ว 7,000 โลเข้าแล้วนะครับตอนนี้เนี่ย 10,000 ต้นๆนะครับผมเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ 10,000 ต้นๆเท่านั้น ปุ๊บกดทีนึงแล้วก็บิดเปิดกุญแจนะครับ นี่ฮะ 12,614 กิโลนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจับถ้อยเสียให้ดูปั๊บนี่เครื่องเย็นๆเลยนะครับถ้อยเสียเนี่ยผมทนกันสนิมทนความร้อนเกรดอุตสาหกรรมให้ด้วยนะครับผมกุญแจรีโมทอยู่ตรงนี้นะครับจริงๆก็เอาพกติดตัวไว้แค่นั้นก็พอนะฮะสตาร์ทเลยนะฮะปุ๊บ นี่ครับกำซ้ายสตาร์ทขวาติดเลยทันทีนะครับผมเดี๋ยวมาสตาร์ทเบิ้ลเครื่องให้ดูเมื่อมีคันขาวไหม นี่ฮะ โอ้เครื่องแรงมาก นี่นะครับผม ด้วยความที่มันเป็น150นะคุณผู้ชมนะมันก็อัตราเร่งดีมากๆแต่ไซส์พิกัดเนี่ยมันเหมือน100คลิก125โมเดลเดียวกันด้วยซ้ำนะครับผมแต่ว่าใส่เครื่องบล็อก150ของ PCX เข้าไปนะครับระบบไฟทั้งหมดเนี่ยเป็น Full LED เรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับไฟท้ายไฟเบรกนะครับผมนี่ นะฮะเป็น LED เรียบร้อยแล้วนะนี่คุณผู้ชมครับซ้ายขวาติดหมดเป็น Full LED นะครับนะสูงต่ำติด นี่นะฮะ Idling Stop นะครับผมนี่นะฮะ นี่นะครับผม ติดนะครับขี้เกลือขึ้นนิดหน่อยนะฮะนี่ ไม่ค่อยได้ใช้ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับนี่ติดเปิดได้นะครับอย่างที่ผมบอกไปในหลายๆคลิปนะครับตัวระบบที่มี idling stop เนี่ยผมไม่แนะนำให้ใช้เท่าไหร่นะฮะเพราะว่ารถเนี่ยมันสตาร์ทอยู่ด้วยความคงที่เสถียรความร้อนคงที่เสถียรนั้นดีอยู่แล้วนะครับการที่เราไปหยุดหยุดติดติดดับดับนะครับอันดับแรกเลยแบตเตอรี่จะไปก่อนนะครับผมจอดติดไฟแดงคุณใช้ไฟทั้งคันอยู่แต่ว่าไม่มีการ regen ไฟกลับเข้าไปในตัวรถข้อที่2โลหะนะครับเหล็กนะครับเมื่อเกิดความเย็นกับความร้อนสลับกันโดย เร็วๆในช่วงเวลาอันสั้นๆนะครับจะเกิดออกซิเดชันนะฮะหรือที่เราเรียกกันว่า สนิมขี้เกลืออะไรพวกนี้นะครับในเวลาถัดมาได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเกิดความไม่เสถียรของตัววัสดุนะครับผมโอเคล้อแม็กครับนะฮะทั้งหน้าและหลังนะครับขอบ14แล้วก็รัดมาด้วยยาง tubeless นะครับผมก็คือไม่มียางในเช่นเดียวกันนะฮะโดนตะปูตำแล้วยังสามารถบดไปได้ระดับหนึ่งหรือว่าเติมลมแล้วขี่ไปต่อได้อีกระดับหนึ่งนะครับผมสิ่งที่ต่างกันกับตัว125เลยนะครับก็คือล้อแม็กนี่แหละฮะคนละลายกันอันนี้ข้อแรกนะครับผมนะลายไม่เหมือนกันข้อที่2กุญแจ กับ keyless นะครับตัว 125 จะได้เป็นตัวกุญแจธรรมดาตัว 150 เป็น keyless เรียบร้อยแล้วนะครับปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะและปลายถ้อยเสียนะครับของตัว 150 เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะฮะคือจะมีความพรีเมียมมากขึ้นนะฮะมีสีเทานะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัว 125 จะเป็นชิ้นเดียวกันไปเลยนะครับผมความเร็วขึ้นไมล์ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมบิดให้ดูเขาจับความเร็วที่ล้อหลังนะครับนี่พอบิดปุ๊บขึ้นเลยนะครับกระฉับกระเฉงมากๆเลยนะคุณผู้ชมครับมาดูนะฮะกดดู trip A trip B นะครับผมนี่ trip average นะครับ30กว่าโลลิตรนะฮะแบตเตอรี่ขึ้น14นะครับผมก็ใช้ในเมืองก็30กว่าโลลิตรเกือบ40โลลิตรได้แต่ถ้าเกิดขี่แบบไม่ได้เร่งได้รีบหรือว่าไม่ได้บิดแรงตลอดเวลานะผมบอกได้เลย40โลลิตรมีให้เห็นได้ไม่ยากนะครับคุณผู้ชมครับมาคุยกันเรื่องราคากันดีกว่านะฮะตัวนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดราคาแค่เพียง 41,900 บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชม 41,900 บาทนะฮะราคานี้รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชมต้องดูนะฮะรถวิ่งมาแค่หมื่นต้นๆรถบ้านมือเดียวยางหน้าหลังเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับตรงนี้เป็นพันแล้วนะครับผมโช้คหลัง YSG Series เบาะหน่อยวัดด่านทรง robot นะครับผมนั่งสบายนะเห็นอย่างนี้นั่งสบายมากๆท่านผู้ชายหลายคนที่เคยได้ลองนั่งตัวนี้แล้วจะรู้ดีนะครับว่ามันนั่งสบายและมันไม่ไหลด้วยนะครับมันกันลื่นนะใต้เบาะเป็น helmet in มี book service ครบนะครับผมเข้าศูนย์มาแทบทุกระยะเลยเรียกว่ารถคันนี้ใช้มาแบบถนอมมีริ้วรอยตามการใช้งานตามที่รีวิวบ้างนะครับอันนี้เป็นธรรมดานะของรถมือ2 41,900 บาทส่งฟรีไปถึงอยุธยาปทุมธานีนะครับผมกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีทั้งนั้นนนทบุรีก็ฟรีนะส่วนต่างจังหวัดอยู่จังหวัดอะไรโทรมาคุยกันนะครับค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนโคราชชลบุรีคิดแค่500เท่านั้นนะครับผมอยู่จังหวัดอะไรโทรมาคุยกันครับส่วน ID Line นะฮะ @w635 หรือคุณสามารถสแกน QR Code บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับใครอยากจะขายรถเราให้ราคาสูงรับรถถึงที่โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นและไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้นนะครับง่ายดายนะฮะแล้วไปบริการถึงหน้าบ้านแม้ว่าคุณจะอยู่สู่ไหโกลกเราก็ไปนะครับโอเคนะครับผมส่วนบริการที่3เรารับประกันตัวเครื่องยนต์1เดือนแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกันรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับ3บริการนี้ให้ไปในราคาแค่ 41,900 บาทช้าอดแน่นอนนะ automatic อันนี้ไม่ใช่125 ซีซีนะคุณได้ถึง150 ซีซีคุ้มสุดคุ้มนะครับอย่าไปเทียบแววกับรถ 3-4 หมื่นโลนะคันนี้หมื่นต้นเท่านั้นและยางใหม่โช้คของดีนะครับเบาะของดีนะฮะรถบ้านมือเดียวด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวไปดู Fazzio กันต่อดีกว่านะครับไป สวัสดีครับคุณผู้ชมตัวนี้ของใหม่นะฮะนี่เป็นครั้งแรกนะครับผมในร้าน Wolfper Bike ที่ได้ Yamaha Fazzio นะครับดูผิวเผินภายนอกนะครับมันก็จะคล้ายๆกับตัว Grand Filano เลยนะฮะเอาจริงๆนะตอนนั้นก็แอบคิดนะครับผมตอนที่เปิดตัวตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยผมรู้สึกว่าเขามาแบบว่า อุดช่องว่างตอนที่ Grand Filano ของขาดนะครับซึ่งกระแสตอบรับตอนนั้นก็ถือว่าดีใช้ได้นะเอาจริงๆเขาใส่วัสดุมาดีนะเนี่ยคุณดูดิ พวกเนี้ยให้สแตนเล่มาเลยนะฮะนี่ เขียนสแตนเล่มาเลยนะครับให้ของมาค่อนข้างดีอยู่นะครับคุณผู้ชมแล้วว่าตัวนี้เนี่ยเขาใส่ crash bar มาแบบทั้งคันเลยดูดิ แล้วของอะไรรู้ไหมฮะ Evo คุณตัวนี้หลายตังค์นะครับผมเป็นพันนะของ EVO เลยนะครับผมแล้วตัวที่เรากำลังเห็นอยู่นี้นะครับมันจะมี 2 ตัวนะ Fazzio เนี่ยมีตัวล่างก็คือตัวกุญแจธรรมดากับตัวนี้ครับตัว Y Connect นะครับผมจะได้กุญแจเป็น keyless เรียบร้อยแล้ว หน้าจอผิวด้านแบบนี้โอ้โหจับลายนิ้วมือได้ยากนะครับทำให้ดู grand ดูพรีเมียมมากๆนี่มีสัญลักษณ์แอปพลิเคชันด้วยนะครับแล้วก็ 7,000 โลเท่านั้นเอง 7,000 กับ91 97 กิโลนะครับผมมีระบบStop Start System นะครับเป็น 125 cc นะฮะเป็นเครื่องบล็อกใหม่เรียบร้อยนะครับผมนี่คุณผู้ชมดูเนี่ยฮะเครื่องบล็อกใหม่เรียบร้อยแข้งเครื่องสวยใสนะครับล้อขอบ 12 เป็นยาง tubeless นะครับไม่มียางใน ขี่สนุกขี่มันแน่นอนนะครับมันเหมือนการผสมผสานระหว่าง Cubic กับ Grand Filano เลยนะตัวเนี้ยแล้วดูดิฮะความสวยงามเห็นไหมฮะ mark เดิมยังอยู่ครบทุกจุดเลยอะใหม่มากคันนี้นะครับใหม่มากน้องๆป้ายแดงเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าราคาจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยให้ดูคุณสมบัติก่อนนะครับผมเท่าที่คุณเห็นอยู่นี้นะฮะไฟหน้าจะเป็น LED นะครับผมทั้งไฟสูงไฟต่ำแต่ไฟเลี้ยวเนี่ยยังให้เป็นหลอดไส้มานะครับคือข้อดีของมันคือมันถูกแล้วมันเปลี่ยนง่ายมันคงไม่ได้เสียกันบ่อยนะฮะอาจจะแบบปีหนึ่ง2ปีเสียครั้งหนึ่งเปลี่ยน 10-20 บาทแต่ว่าอันนี้คือข้อดีคือสวิตง่ายถูกมีอุบัติเหตุอะไรก็ถูกไปหมดแต่ถ้าเป็น LED นะครับล้มขึ้นมาหรืออะไรขึ้นมาแตกเนี่ยตรงนี้เป็นพันแน่นอนนะครับแต่ข้อดีของ LED ก็คือเวลาเป็น LED เนี่ยมันจะคมชัดมองเห็นได้ชัดแล้วก็อายุการใช้งานนานเขาเลยมักจะใส่ ตัวโคมหน้าเนี่ยเป็น LED นะครับแต่ตัวนี้ด้วยความที่มันเป็น 125 cc ไงแล้วก็บางคนอาจจะเป็น มอเตอร์ไซค์คันแรกเป็นไซส์เริ่มต้นของเขาอาจจะมีล้มได้บ้างอะไรแบบนี้ตรงนี้มันก็จะสวิตช์ได้ถูกกว่านะครับผมนะแต่อันนี้เขาใส่ crash bar มาแล้วก็ปลอดภัยระดับหนึ่งนะครับดิสเบรกหน้าดรัมเบรกหลังนะครับผมให้ port ใหญ่1 port มานะครับดิสเบรกนี่นะครับผมเป็นแบบ3รูนะครับนี่แบบ3รูนะอ่ะก็สวยนะฮะที่แขวนของโอ้โหอันนี้เจ๋งนะเจ๋งมากๆเลยนะคือสามารถแขวนของในนี้ได้ด้วยนะครับอันนี้คือ1จุดแล้วนะสวิตช์แบตก็ง่ายแค่ตรงนี้เองนะครับผมอันนี้อีก1จุดนะอันนี้คือออกแบบมาดีมากและอีก1จุดครับคุณผู้ชมนี่ฮะคุณสามารถแขวนของตรงนี้ได้อีกนะครับคือมันเยอะมากเลยนะคุณผู้ชมครับแล้วก็ใต้เบาะดูนะฮะ นี่ใส่หมวกกันน็อกได้แล้วก็กว้างขวางทีเดียวนี่มือผมนะว่าใหญ่แล้วนะนี่ U-box ใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับเติมน้ำมันตรงนี้นะครับผมเนี่ยง่ายได้นะครับหลักๆประมาณนี้นะฮะใส่ของกระจุกกระจิกได้นะครับเรียกว่าเหมือน Grand Filano เลยนะคล้ายๆ Grand Filano เลยมี power outlet ตรงนี้นะครับสามารถเสียบชาร์จมือถือได้ริ้วรอยตามการใช้งานรู้สึกจะมีแบบนิดนึงน่าจะเกิดจากการติดตั้งตัว rack นะครับอ่ะเล็กๆน้อยๆน้อยมากนะครับทั้งคันคือสวยเลยดีกว่านะครับอ่ะโอเคตัวนี้เป็นปี 2022 แล้วปลายปีด้วยนะช่วงตุลาคมนะครับผมรถบ้านมือเดียว book service มีครบนะครับสามารถเข้าศูนย์รับประกันต่อได้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเครื่องเป็นยังไงกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับจับถ้อยเสียตรงปลายถ้อยเสียเนี่ยนะฮะนี่ เขามีตัวนี้ด้วยนะ อันนี้ปกติไม่มีนะครับ อันนี้คือของแต่งนะใส่เพิ่มนะครับ เอาไว้เป็นกันถ้อยเสียเป็นรอยนะครับ สวยมากคุณผู้ชม ใครที่แบบมีสไตล์หน่อยนะ ตัวนี้ต้องชอบคือมันจะผสมผสานระหว่างรถญี่ปุ่นกับรถสไตล์สกูตเตอร์อิตาลีนะครับ มาสตาร์ทรถกันดีกว่า ปึ๊บ นี่เปิดปั๊บ นี่ มี Stop Start System อะไรมาให้ครบพร้อมนะครับผมมาสตาร์ทกันดีกว่า ทีเดียวติดเลยคุณผู้ชมไม่ต้องใช้ไดสตาร์ทด้วยเสียงเงียบมากเลยนะฮะกดปุ้มติดเลยไปได้เลยนะครับผมเมียไม่ตื่นแน่นอนนะครับโอเคนะครับอันนี้ไฟท้ายนะฮะติดนะครับผมไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวาติดครบหมดนะครับ มาดูด้านหน้ากันนี่ฮะไฟเลี้ยวซ้าย แล้วก็ไฟเลี้ยวขวา ไฟสูงไฟต่ำ ปึ๊บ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  ติดครบนะครับผมโอเค มาดูควันขาวกันมีไหม ชวบโอ้ย นี่ โอ้เครื่องดีมากคุณผู้ชม โอ้เครื่องดีมากๆนะฮะนี่นะครับผมบิดเป็นมาบิดเป็นมาเลยนะครับ นี่บิดให้ดูแบบนี้ นี่แล้วหน้าจอนะครับผมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวารวมส่วนไฟสูงไฟต่ำนะครับ ตัวนี้นะฮะจะไม่เหมือนของค่ายฮอนด้านะฮะหรือค่ายเพื่อนของเขานะครับผมตัวนี้คือเราไม่สามารถเปิดปิดตอนที่เครื่องมันยังเย็นอยู่ได้นี่พิสูจน์แล้วนะครับว่าเครื่องเย็นจริงนะครับพอเครื่องร้อนมันถึงจะติดขึ้นมานะครับผมนะเพราะว่าอุณหภูมิมันต้องเป็นไปตามที่กำหนดจากกล่อง ECU ก่อนนะครับ อันนี้กดดูทริปนะครับ กดดูเวลาดูแบตเตอรี่ได้ด้วยหลักๆก็ประมาณนี้นะครับ minimalist นะโอเคขออนุญาตดับเครื่องนะครับ มาคุยเรื่องราคากันดีกว่านะฮะ Yamaha Fazzio นะครับผมเป็นคันแรกของผมเลยนะฮะก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นนิดนึงนะครับไม่เคยขายตัวนี้มาก่อนนะแต่ตัวนี้คุณภาพดีแล้วลองไปขี่แล้วขี่สนุกมากๆ ใครที่หา Grand Filano นะครับแล้วก็แบบไม่ได้อยากได้แพงมากตอนนี้ต้องบอกว่ามือ2 Grand Filano เนี่ยพุ่งทะยาน 50,000 กว่าไปแล้วนะครับในปีเดียวกันแบบนี้นะฮะตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ทีเดียวนะครับเพราะตัวนี้ผมขายแค่เพียง 45,900 บาทปี 2022 รถบ้านมือเดียวนะ 7,000 โลนะคุณผู้ชม 45,900 บาทนี่รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งให้ทั้งนั้นนะครับอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะฮะแล้วมีของแต่งมาให้ครบให้พร้อมแบบนี้แล้วด้วยนะครับคุณผู้ชมช้าไม่ได้เลยนะครับผมนี่ของแต่งเขาจับจ้าบทั้งนั้นเลยนะฮะรถบ้านมือเดียวนะครับ 45,900 บาทรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงอยุธยาปทุมธานีฟรีนะครับส่วนต่างจังหวัดใกล้ๆภูเก็ตเชียงใหม่อะไรพวกนี้นะฮะเชียงรายนะครับเราก็ส่งได้นะส่งตรงถึงหน้าบ้านท่านเช่นเดียวกันอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะฮะอย่างโคราชชลบุรีเราคิดค่าส่งอยู่แค่500 บาท ส่งตรงถึงหน้าหัวกระไดบ้านเลยนะครับผมไม่ต้องมารับตามจุดนู้นจุดนี้หรือว่าไปตามสถานีนู้นนี้นี้นั้นอะไรอย่างนี้นะฮะเราไปถึงหน้าบ้านคุณเลยนะครับสะดวกสบายมากๆนะอันนี้คือเรื่องการจัดส่งบริการที่ 2 ตัวเช็คสกรีน 20 จุดระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่นะครับตัวเช็คเท่านั้นไม่พอถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายให้ฟรีด้วยคุณเอาไปแกะห่อของใช้งานได้เลยนะฮะสบายใจหายห่วงซื้อมือ 2 ซื้อแล้วต้องสบายใจนะครับประหยัดแล้วไม่ใช่แค่ประหยัดอย่างเดียว แต่ว่าต้องคุ้มค่าและปลอดภัยด้วย เลือกร้านมือ 2 เลือกร้านดีเนี่ยก็เหมือนเป็นการซื้อประกันนะครับผมแต่คุณไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มไง คุณซื้อที่นี่นะครับได้ความสบายใจกลับไปแน่นอน นะครับผมอ่ะแล้วก็บริการที่ 3 เรารับประกันตัวเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง Wolfper Bike เองอีก 1 เดือนเลยนะครับอีก 1 เดือนไม่ว่าจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกันรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับผมนะโทรมาได้ที่ 064-6363635 064-6363635 นะครับผมจองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนครับคุณผู้ชมครับนี่3บริการนี้ให้ไปในราคาแค่ 45,900 ผมว่าคุ้มนะใครที่หา 125 cc ไซส์เนี้ยแล้วเป็นกุญแจรีโมทด้วยนะเอาง่ายๆสมมติเอาเทียบกับ Lead นี่499 แล้วนะแต่ต้องบอกว่าตรงนั้นนะมันนิยมมากๆนะครับผมตัวนี้ผมว่าประหยัดไปแบบประมาณครึ่งหมื่นคุ้มนะครับคุ้มค่ามากๆลองดูนะครับคุณผู้ชมครับหารถสวยๆหายากจริงๆครับช่วงนี้ตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคาประหยัดน้ำมันใช้ E20 ได้ด้วยนะครับอ่ะโอเคนะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ